สวัสดีครับ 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 ผมโจ้นะครับ รับจดทะเบียนสมรสคนไทยกับคนพม่าและชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับ เนาะ ก็วันนี้วันที่ 21 มีนาคมปี 2566 นะครับ เนาะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงว่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 22 นะครับ มีนาคมปี 2566 นะครับ เรานะครับจะมีการนัดจดทะเบียนสมรสนะครับ รับจดทะเบียนสมรสพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีการนัดจดทะเบียนสมรสประมาณสองคู่สมรสนะครับ สองคู่สมรส <coughs> ถ้าท่านใดนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะมาดูหน้างานนะครับ อยากจะมาดูหน้างานว่าทางทีมงานเราเนี่ย หรือว่าทีมงานคุณโจ้เนี่ย สามารถดำเนินการเรื่องการจดทะเบียนสมรสได้ไหมนะครับ เนาะ ก็พรุ่งนี้ท่านก็สามารถนะครับ เข้ามาดูหน้างานได้นะครับ เนาะ พรุ่งนี้วันที่ 22 วันพุธที่ 22 มีนาคมปี 2566 ท่านก็สามารถเข้ามาดูหน้างานได้นะครับ ก็ติดต่อทางเบอร์ผมมาได้เลยนะครับ ทางด้านหน้านะครับ ก็กดโทรมาหาผม หรือ กดเข้าลิงก์ไลน์นะครับ เพื่อทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ เนาะ พรุ่งนี้เราจะมีนัดจดทะเบียนทั้งหมดสองคู่นะครับ เนาะ ก็ใครสะดวก ใครอยากมาดูหน้างานก็เข้ามาดูได้นะครับ เนาะ ก็เรามีนัดกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ท่านใดนะครับ พี่ท่านใดหรือว่าท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ ในการจดทะเบียนหรือเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับ เกี่ยวกับสัญชาติ เกี่ยวกับทะเบียนบ้านเล่มสีเหลือง หรือจดทะเบียนแล้วต้องทำอะไรต่อนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบคำถามให้นะครับ เนาะ นะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่มาฝากบอกนะครับ ฝากบอกว่าพรุ่งนี้เราจะมีการจดทะเบียนนะครับ ก็ฝากกดหัวใจ กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ